Guys, we are back and today we are starting Oh my god, O M G Vampire. I'm excited. So this, I watched the trailer and I actually really liked the trailer. I thought the humor was really funny and I really love vampires. So yes, we're gonna watch this together. Guys, I also interviewed Long and Frank and it was my favorite interview I've out of everyone I've interviewed. They were the best. We literally laughed so hard that we were crying on Zoom. So yeah, I don't know when this interview will come out, but I will keep you posted. And yeah, if you're watching this on YouTube, I'm not too sure about guidelines because it's WeTV. I've always had trouble uploading my reaction on YouTube to WeTV shows. So I will try, but I cannot promise anything. It will be uncut, uncensored, full version, big screen on my Patreon, and then I'll try to post it on YouTube and we'll see what happens. But yeah, okay, let's go. Will this be the f- first show that I like of Long and Frank? We will see. They're never given the best script, let's be honest.
คิวรัก ภูมินะครับ
ภูมิก็รักพี่คิวเหมือนกันครับ
Is he about to eat you? This is how we start? Okay. Excuse me? Okay. He's going to bite you. You know what? The fangs are really good. They're very, they look really real.
They must have had the budget to get this place.
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
I don't really remember the trailer because I feel like it's been so long.
เซอร์ไพรส์ว้ายมึงมึงโดนกูหลอก
How did he do this? Was it invisible?
โอ้ยบูมเพื่อนรักโอ้ยเมื่อกี้มึงหายไปไหนมาเนี่ยเออหรือว่ามึงหายตัวได้ใช่ไหมมีวิชาดีสอนพวกกูบ้างดิกูอยากหายตัวได้
นี่ไอ้มึงอย่าเป็นยาอ่อนได้ปะใครจะไปหายตัวได้วะเราเป็นแวมไพร์นะเว้ยไม่ใช่ผี
แล้วแวมไพร์ไม่ใช่ผีเหรอวะ
นั่นดิแวมไพร์ก็ผีนะเว้ย
ก็เราเป็นโอ้ยผีก็ผีแต่หายตัวไม่ได้ไง
โอ้ยพวกมึงอะเลิกเถียงกันก่อนนี่กูตื่นจากการหลับไหลมาร้อยปีเนี่ยพวกมึงยังไม่เลิกเถียงกันอีกเหรอ
เออมึงอะ
ไม่ต้องว่าพวกกูเลยมึงอะขึ้นจากโลงก่อน
เออเออเออ
หรือว่าอยากนอนต่อยสักร้อยปีไหม
อืมไม่ เอาอะ
เป็นโลงเลยดีกว่า
So he's been in there for a century.
รอเล่นรอเล่นไปไป
แด่เพื่อนที่กลับมาจากการหลับไหล
มาเชิญ
ชน
Cheers. Was it blood they're drinking? Or wine?
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
เป็นไงวะ
อ๋อ
พวกมึงมีพิรุธนะเนี่ย
ใครมีพิรุธ
อือหือไม่มีเลย
ไม่มีกูแค่ลืมของเอาไว้
เหรอ
เอามาละ
หืม
มึงอย่า บอกนะว่า
What is that?
มึงขโมยของพ่อมาอีกแล้วอ่ะ
ใช่
นี่พวกมึงโต
เลิกบ่นเลยโจลี่มึงตลอดเลยนะนี่พวกเราเดี๋ยวข้างนอกดีกว่าขี้เกียจฟังป้าเขาบ่นเว้ย
อือหืออุ้ย
ใช้ได้เลย
โจลี่คือที่กูหลับไปร้อยปีเนี่ยพวกมึงไม่มีแฟนกันเหรอ
ไม่มีอะดิ
Also, they weren't sleeping. It,
ทำไม อ่ะนี่มึงอย่าบอกนะว่าพวกมึงตายด้านเรื่องความรักกันหมดแล้วอะ
it was the only one.
ตายด้านอะไรล่ะก็เจ้าเมืองเขาออกกฎห้ามแวมไพร์ Gen X อย่างพวกเราอ่ะมีแฟนหรือรักกันเด็ดขาด
อืมทำไมวะ
ก็เขาจะคุมประชากรไง
บ้าปะวะห้ามลำพายแล้วกันโคตรไม่ยุติธรรมเลย
แล้วมึงจะไปทำอะไรได้
Well, even if she had loved,
ถ้าใครทำผิดกฎอ่ะ
if you've been sleeping for one hundred years,
เขาจะจับไปขังไว้กลางแดดที่ เมืองมนุษย์จน
that person would be dead already.
ตาย
งั้นแสดงว่าถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายก็ได้ดิพอให้เพิ่มประชากรแวมไพร์แน่นอน
ชายชายยิ่งแล้วใหญ่เลย ถ้าเขาจับได้นะ เขาจะจับกรีดเนื้อหนัง แล้วเอาไปขังไว้กลางแดดเมืองมนุษย์เฮ้ยน่ากลัวกว่าบทลงโทษชายหญิงอีก
What?
ยังไงกูก็ไม่ยอมอ่ะ กูเชื่อในความรัก ยังไงกูก็จะมีความรัก ความรักเป็นสิ่งสวยงามนะเว้ย มันจะเป็นไม่ได้หรอวะ ถ้าเราอยู่โดยไม่มีความรักอ่ะ
นี่มึงยังเชื่อ ในเรื่องความรัก
What is the point of living if there's no love?
อีกเหรอวะ ก็เพราะความรักไม่ใช่เลยไง ที่ทำให้มึงกลายเป็นแวมไพร์เนี่ย
Hmm, true, you got bit because you were in love. And he took advantage of you and he bit you without your consent.
มึงกูขอโทษ
มึงไม่ต้องขอโทษกู หรอก
So I guess if you bite someone, they become a vampire.
ที่มึงพูดก็ถูก
So they're trying to tame the population increase.
เพราะมันคนเดียว ที่ทำให้กูต้องเป็นแวมไพร์
Red flag right there. That should have been your red flag.
มาอ้ำอ้ำ
อ้ำอ้ำ
นี่ <laughs> อะไรกัน
เอ่อ
So I guess vampires can eat real food. He doesn't even have blood on his mouth. Oh yeah. Red flag. Mm-mm. Evil laughing, that's a red flag. <laughs> Does that mean he passed his vampirism to him?
ขอต้อนรับสมาชิกแวมไพร์คนใหม่
Because why would he bite him?
ที่มึงพูดก็จริง ความรักทำให้กูกลายเป็นแวมไพร์ มันหลอกให้กูรักจนหมดใจ เพื่อที่มันจะได้กินเลือดคนที่มันรัก แต่มันก็กลายเป็นมนุษย์
Oh, okay. If you drink the person that loves you,
กูอะยังจำได้อยู่เลย
you become human.
วันแรกที่มึงมาที่เมืองแวมไพร์อะมึงร้องโวยวายจะเป็นจะตายบอกไม่อยากเป็นแวมไพร์พวกกูเนี่ยต้องช่วยเขาไปปลอบอยู่นานสองนาน
Okay.
พ่อกับแม่ไปไหนมาแล้วครับ
เราสองคนไปสมาคมเลือดแห่งชาติมา
ใช่จ้ะ ตอนนี้เลือดกำลังขาดแคลนมากเลยนะ เพราะว่าประชากรแวมไพร์ที่เพิ่มมากขึ้น
ทางสมาคมก็เลยเสนอให้พวกเราเลี้ยงสัตว์ไว้ที่บ้าน
อืม
จะได้กินเลือดแทนที่จะไปจับสัตว์ป่ากิน ต้องให้มันขยายสายพันธุ์กันก่อน
Oh. So they don't really drink human blood.
เพราะเหตุ นี้เองสินะครับ ท่านเจ้าเมืองเลยสั่งห้ามแวมไพร์รุ่นผมมีความรัก
ใช่จ้ะ
Well, that would make sense because if they fall in love and they drink each other's blood, there's more vampires.
แต่ผม ว่ามันไม่แฟร์กับ แวมไพร์รุ่นผม เลยนะครับ มาห้ามให้พวกเรามีความรักเนี่ย
เอาจริงพ่อกับแม่ไม่เห็นด้วยหรอก
อืม
แต่เสียงส่วนใหญ่เข้าโหวตกันออกมาแล้ว เราจะต้องทำตาม
แวมไพร์รุ่นเก่านี่ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ให้แวมไพร์รุ่นใหม่มีสิทธิ์เลือกเลย
เออไม่เอานะลูก ใจเย็นก่อนนะ
Which means that everyone knows the existence of vampires.
พ่อครับ แม่ครับ ถ้าผมอยากลงไปที่เมืองมนุษย์เนี่ยผมต้องทำไงครับ
นี่ ลูกอยากจะลงไปที่เมืองมนุษย์เพราะว่าเรื่องความรักเหรอ
มันก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ผมก็คิดถึงเมืองที่ผมจากมา ไม่รู้ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่ามันคงไม่ต่างจากตอนที่ลูกจากมาเท่าไรหรอก เพราะเวลาร้อยปีของเราเท่ากับสามปีในเมืองมนุษย์
Oh, wow.
นี่ แล้วอีกอย่างนะลูก การที่ลูกจะลงไปที่เมืองมนุษย์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เพราะว่าเมืองเรากับเมืองมนุษย์เป็นโลกคู่ขนานกัน แล้วที่เมืองมนุษย์เนี่ย ก็ยังมีอีกคนนึงที่หน้าตาเหมือนลูกนะ คนคนนั้นเนี่ยเขาจะต้องหมดอายุขัยซะก่อน ลูกถึงจะลง ไปแทนที่เขาได้
All right.
คือผมต้องไปอยู่ในร่างของเขาเหรอครับ
ใช่ ถ้าเขายังไม่หมดอายุขัย ลูกก็ลงไปไม่ได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาจะหมดอายุขัยตอนไหน
ลูกต้องไปเช็คที่คัมภีร์ชีวิตในหอสมุดเมือง แล้วเราต้องลงชื่อแจ้งจำนองไว้ว่าอยากจะลงไปที่โลกมนุษย์
Damn, they have an entire process.
แต่แวมไพร์ที่ได้รับอายุลงไปได้ต้องอายุห้าร้อยปีขึ้นไป ตอนนี้ลูกอายุสามร้อยปี ต้องรออีกสองร้อยปีก่อนนะ
รออีกนิดเดียวนะ
แล้วถ้าเกิดว่าร่างคู่ขนานของผม ตายก่อนที่ผมจะอายุครบห้าร้อยปี ผมก็ลงไปบนโลกมนุษย์ไม่ได้หรอครับ
I didn't realize there was like two worlds. I thought they were living all together. I would be embarrassed to act like this.
สวัสดีครับสาวๆ ใครเป็นคนแรกดีครับ เชิญบอกอารมณ์ได้เลยครับ
อารมณ์ของฉันตอนนี้ เหมือนกับว่าเจอรักแท้อยู่ตรงหน้าเลยค่ะ
ได้เลยครับ
You know, there's something about bartenders, you know, like it's the drink, it's the alcohol, the inhibitions, the tricks, the shirt, the shaking, the stirring. <laughs> Oh, that's pretty. I have one of those.
ได้แล้วครับ เครื่องดื่มสำหรับสาวสวยที่จะรักแท้
You better give him a good tip.
ส่วนอารมณ์ของฉันตอนนี้เหมือนได้เจอเจ้าบ่าวที่เขากำลังจะขอฉันแต่งงาน
I feel like we're watching a parallel universe of KinnPorsche. <laughs> Because this is exactly how they introduced Porsche. He was like making the drinks for the ladies.
ได้แล้วครับ เครื่องดื่มสำหรับเจ้าสาวของผม
เชียร์เลยค่ะอยากได้นะคะนะคะอยากได้นะคะได้ไหมได้ไหม
Why is there only four girls in this bar? <laughs> Where are the other customers? Where are the other bartenders?
บอกแล้วเวลาวิ่งอ่ะ
เฮ้ยพวกมึง กูมีเรื่องอยากถาม พวกมึงไม่อยากลองไปใช้ชีวิตที่โลกมนุษย์ดูเหรอ
เอาจริงกูก็เคยคิดนะเว้ยแต่กูว่าอยู่เมืองแวมไพร์มันก็มีความสุขดีอยู่แล้ววะ
Why? Wouldn't it be more fun to be with humans?
เอาตรงๆเลยนะพวกมึงไม่อยากมีความรักไม่อยากใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นอิสระบ้างเหรอ
อยาก
นั่นไงกูจะบอกพวกมึงให้นะเว้ยที่เมืองมนุษย์เนี่ยมีชีวิตแบบวัยรุ่นอิสระมากๆเลยเว้ยพวกมึงพวกเราเนี่ยอยากกินอยากเที่ยวอยากทำอะไรอยากรักใครอยากคบใครทำได้หมดเลยเว้ยมันดีจริงๆนะมึง
แต่เราจะเข้าไปดูคัมภีร์ชีวิตได้ยังไงอะบรรณารักษ์คงไม่ยอมหรอกพวกเราอายุยังไม่ถึงกันเลย
<laughs> They can't check the library because they're underage.
มันจะไปยาก
Don't you have a fake I D?
เราแค่เอาเลือดกิ้งก่าให้บรรณารักษ์กินแล้วเราสั่งอะไรเขาก็จะทำตามที่เราสั่งไง
Oh, that's a good one. What are they trying to do? They seem like they could take them down easily. Just like knock them out and just enter the building. Are they communicating? What's going on? What is going on? <laughs> I don't understand.
ไอ้บิ๊กกูขอโทษนะเว้ยหนีทันมึง
อะไรวะเนี่ยเลือดนี่หว่า
I am confused on what's going on. <laughs> I don't understand. What just happened? I don't understand. I have zero clue what just happened.
ไอ้เพื่อนชั่วเมื่อกี้มึงคิดจะฆ่ากูใช่ไหม
เฮ้ย
ไอ้กูกูฆ่ามัน
ไอ้บิ๊กบิ๊กมึงใจเย็นก่อนไอ้บิ๊กกูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
แต่เมื่อกี้มึงสาดเลือดใส่กูมึงคิดจะฆ่ากู
ไม่ใช่
ได้ถ้ามึงคิดจะฆ่ากู
How can you kill someone if you put blood on them? This looks like a cat fight. Like, <laughs> is no one gonna attack?
แป๊บนึงนะภูมิ กูสำลักน้ำลายอ่ะ
เออคอกูแห้งหมดแล้วเนี่ย
มึงก็เป็น มึงก็เป็นเหรอ
เออดิ
โอ้ยพวกมึง เลิกปัญญาอ่อนได้แล้วสรุปได้มาไหมเลือดอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
Since when is blood yellow?
ได้แล้วเว้ย
มึงรับได้แล้วใช่ไหม แต่ตอนนี้กูรับพวกมึงไม่ไหวแล้วออกไปจากกูก่อน กูจะตายแล้วโอ้ย โอ้ย
โอ้โห
Oh, that is double.
ไอ้ผู้ชายสวย
ไอ้ผู้ชายมักมาก
ไอ้ผู้ชายไม่รู้จักพอ
ไอ้ผู้ชายหลายใจ
เร็ว
ที่สุด
เดี๋ยวผู้ชายเองซวย
I'm confused. This this is his double, right? That's human.
มันจะดีเหรอวะเพื่อนๆแน่ใจป่ะมึงแต่ถ้าไม่สำเร็จพวกเราไม่รอดแน่เลยเว้ย
ดี เออเชื่อกู
แล้วใครจะเข้าเป็นคนแรกอะ
มึงไง
กูเหรอเออ เฮ้ย ไป
มีอะไรให้ช่วยคะ
เอ่ออ๋อ คือ เอ่อ พวกเรามาหา หนังสือครับ
เชิญด้านบนค่ะ หาเองได้เลย
อ๋อคือ คือว่า
ว่าอะไรคะ
So he is doing exactly what they're doing. <laughs> What the? <laughs> That was easy.
กระโดดตบ
They're quite smart, you know.
แต่ว่า สำเร็จ อ๋อไม่มีอะไรครับ โทษครับขอโทษครับ
พาไปดูคัมภีร์ชีวิตหน่อยครับ
เออเดินไปใส่เอวไปด้วยครับ
Walk and shake your waist? Why?
ไปไปก่อนสิภูมิไปก่อนโอ้โหเอวเอว
<laughs>
เฮ้ย
What the? <laughs> Does that mean the human version is gonna die?
อืม
Damn, the doors are so
อ่ะ
ไปไหนอ่ะ
low at a bar. Imagine if you're drunk and you just
เครื่องดื่มได้แล้วครับ
bump your head.
อืมลบลบอืมนี่เหรอ บาร์เทนเดอร์ที่เราสาวกรีดกัน
ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
มีได้ยินมาว่าถ้าอยากได้เครื่องดื่มอะไรเนี่ยต้องสั่งเครื่องดื่มตามอารมณ์เหรองั้นช่วยจัดเครื่องดื่มให้พวกเราสองคนหน่อยดิ
Mood is heartbroken.
แล้วอารมณ์ของคุณสองคนตอนนี้เป็นแบบไหนล่ะครับ
ดูหน้าสิชัดไหมอารมณ์อะไร
ชัดไหม อารมณ์อะไร
ชัดมากเลยครับ งั้นรอสักครู่นะครับ
Why are they so random? Like, couldn't you just walk there?
กูว่าพวกเราพอเถอะ
Does it say? B- Oh, it said blood.
พออะไรของมึงวะ
I thought it said Bible.
ยังไม่ดูคัมภีร์ชีวิตเลย
Oh, it does. <laughs> It says Bible.
เออ มึงจะมาป๊อตอะไรตอนนี้
<laughs> Bible of life.
กูหมายถึงใส่เอวเนี่ยพอแล้วเอวกูเคล็ดหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
มึงสั่งให้เขาหยุดด้วย
เลิกใส่เอวครับ พวกเธอแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะดูคัมภีร์ชีวิต ถ้าแน่ใจแล้ว แล้วอยากลงมาอยู่ในเมืองมนุษย์ ฉันจะเปิดให้ดู พวกเธอจะต้องเซ็นชื่อลงในคัมภีร์เล่มนี้ เมื่อร่างของพวกเธอหมดอายุไข ร่างกูขนาดนั้น พวกเธอต้องไปแทนที่ร่างนั้นทันที
แน่ใจแล้วครับ
ถ้าแน่ใจแล้ว เอามือแตะที่คัมภีร์
So they have to wait for their human version to die to go there? I, I don't know if I understand correctly. I don't think I got it. Is this an espresso martini?
เครื่องดื่มได้แล้วครับ
อืมทำไมขมเงี้ย
This, this coffee?
ก็อารมณ์ของคุณสองคนตอนนี้มันขมขื่นไม่ใช่เหรอครับ
They didn't pay. Nobody's paying in this bar.
อา
Oh, that's the human version of them.
ร้านนี้มันไม่ดี เลย
They're gonna get in a car accident.
พาไปร้านต่อไปเว้ยดี
They're all gonna die at the same time. <laughs>
ร้านตัวนู้นดีเลย
Wait, I also didn't realize that the girl is the same from the other universe. Okay. So they're all gonna die together.
เอ้ย
Does that mean they died because they signed their name in the book? Well, they're missing one.
เฮ้ยเรามาเมืองมนุษย์แล้ว
Not I'm missing a shoe.
อ้าวคุณคุณคุณ
ทำไมต้องเหลือเราคนเดียวด้วยเนี่ย
Wait, so he didn't make it?
เซน รันจอลี่
No, he didn't.
ภูมิ
His human body is still alive.
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงอยู่ตรงนั้นเร็ว ยังเหลืออีกหนึ่งตนใช่ไหม ที่ยังไม่ลงไปเมืองมนุษย์
ใช่ครับ ตอนนี้ผมให้คนออกตามหาแล้ว
เกือบพันปีแล้ว ที่ไม่มีแวมไพร์วัยรุ่นตนไหนกล้าแหกกฎ พวกมันกล้าหักหน้าฉัน ไปจับตัวพวกมันมาให้หมด อย่าให้เหลือรอดแม้แต่ตนเดียว
I mean, it was quite easy for them to do that. Maybe the problem is you.
เฮ้ย มึงจะตกใจอะไรวะ กูนี่ครับที่ควรตกใจ
พวกเราอะต้องเรียนรู้ร่างที่เรามาอยู่ และใช้ชีวิตในร่างเขาเนี่ยให้ดีที่สุด
โอ้ย โอ้
<gasps>
เฮ้ย
Oh my god, Long is wearing freaking suspenders. Stop. That's it for me. Y'all know I'm like obsessed with suspenders.
คุณนี่ที่
แล้วอีกหลายวันไหมกว่าเราจะลงไปแทนคนคู่ขนานของเรา
แล้วมึงจะเอาไงต่อ
กูจะไปตามล่าคนที่ทำกูต้องเป็นแวมไพร์
Okay. I don't know how what's gonna happen though. Um okay, so one thing that I think they did pretty well explaining everything, to be honest, in the first episode. They explained everything about how the world works. Though I still have a couple questions, but maybe that's because I was not paying enough attention. Um, though I literally do not know the names of any of the characters. <laughs> Did they even introduce their name? I'm not sure. I'm like, what are the names of the friends? I don't even know if I remember that. Um, yeah, well, you know what? I think it's funny. I don't know. I think it's funny. I feel like the group of friends is kind of hilarious. This is the kind of friends that I would want, you know, like just they're just so random and so just over the top and just and they just all follow each other in doing the dumbest thing, and I'm here for this. Now, let's see what's gonna happen. So, yeah, I didn't realize they were both in different worlds, but it seems like some vampires can be in the human world, so I don't know why they're not allowed to go until they're five hundred years old. Like, I don't know why. Let them go whenever they wanna go. So, yeah, I mean, episode one was fun. I liked it. I feel like, obviously, it had to explain everything, so it was more of a kind of introduction, and episode two is gonna pick it up. But yeah, I'm loving it. Really great. Guys, I love many thoughts. Thanks so much for watching, and I will see you next video. Bye.